ปูปลาร้าหนึ่งมั่วหนึ่งเลหนึ่ง
ปูก็มีเลยปูอยู่ใน เอาปูมาก่อน
เดี๋ยวเอานู่นเอานี่
เอาตำทะเลก็มีปูตัวนักเกง
ร้อยห้าสิบ เข้าแล้ว
ฮะ
ลูกชิ้นใจแล้วเดี๋ยวจะส่งตามกับเขา
ส้มตำไม่มีตำตำป่าหนึ่งตำระเบิดหนึ่งใช่ไหม
ใช่ค่ะ
นะ ตำป่านะคะ ตำระเบิดนะคะ เอามันคือบ่มีเสียง
จะต้องเอาเองแล้วล่ะ
แล้วก็อันอันข้าวผัดนะคะโอ้ข้าวข้าวกะเพราจ้ากะเพรานะจ้า กับอะไรอีก
สุกี้
ทะเลหนึ่ง
สุกี้นะจ้า
ก๋วยเตี๋ยวน้ำตกหนึ่ง
อืม
สมี
ซับนี่ สองห้าศูนย์จ้า มีน้ำอะไรไหมจ้า เออบ่มีกันเลย เออบ่มีกันเลยเอาไปจ้า ตา
ส
สแกนดาดไหมค่ะจ้า จ้า กำ ซีตำเลนะคะ
ตำเลใส่ถุง
ตำเลใส่ถุงนะจ้า บ่เผ็ดเนาะแม่นบ่ ลืมหมดเลยจะผู้ใดเผ็ดผู้ใดบ่เผ็ดเก่งผงชูรสแม่หมดอ่ะ
อุ้ยเนาะ เอาเผ็ดไหมครับ เอาเผ็ด เออ
จ้าบ่ได้วันไหวค่ะ ฮ่าม ใส่โคกเดียวนะจ๊ะเนี่ย
<laughs> ใส่โคกเดียวเลยทั้งถุง
ใส่โคกเดียวนะจ๊ะ ฮ่าม ฮ่ามตะละหัน เพื่อนบ้าเอาเผ็ดแมันบ่
ใช่
เอาเผ็ดพอประมาณเนาะ
ใช่
แม่ ราคาตามนี้บ่
บ่บ่ตามจ้ะมันเห็ดคนละอย่าง มันเห็ดมันเห็ดคนละเทียจ้า จ้า
เออก็ไม่ว่า
อ่า บัดนี้เวลาขีดอะแพงแมันบ่อ่า
ตัวได้นี่เจ้า
จ้าบ่ได้ตัวเด้อสงสัยดีๆเนาะผู้สงสัยก็ได้เนาะ ราคาบ่ตรงกันจ้าเพราะว่ามาทำมาคนละเทียจ้า
ธรรมกร
อ่ามานะฮะ
ไปหอย ทางไปสร้างทำอีกอีก
อันนี้ตำเลนะจ๊ะ
หญิงมาที่นี่ ไปสี่ร้อยหญิงยังไม่ทันเข้าโรงเรียนนะบัวคุณจำ เซเว่นมาเซเว่นสามร้อย
ลืมอะไรไหมเก่ง ไม่ลืมอย่างมัน
ไม่ลืม
ตำเลนะจ๊ะ
ใส่ข้าวโพดไหม
ใส่ก็ได้ มันรสจะเก่ง ใส่อันนี้ไหมเพื่อกสิมากอยู่ด้วยเนาะ
อืม
ตำเลไม่ใส่หรอก
เออ
แล้วแล้วอะไรอีกคะ
ปู